แล้วก็รีบปิดเฟซหนีทันที
เราก็ตาม
แล้วก็ตาม
พวกมึงยังร่าเริงกันอยู่เลย
เป็นสถาเป็นสถาบันเกิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ของหน้าใช้ได้ไหม แอบหลับกัน ผมชี้จ้างช่างทำกล้องธรรมดาให้มาจาก สั่งตรงมาจากปอร์โตริโกนะ
ออโต้ ไฟแดง อ้าวพี่อ๋อเลี้ยว
จะถามจะถาม
เลี้ยว ของบ้านเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด บ้านเขาเลี้ยวขวาผ่านตลอด
โอเค
แล้วเราเลี้ยวขวาไปทำไม
ไปไปอ้อมไง
ทำไมต้องอ้อมด้วย
เขาบอกตลาดอยู่ฝั่งนู้น
โอ้พี่เน่พาผมมาเสี่ยง <laughs> ที่นี่เว้นเลยวิ่งเลนขวาหนี
ไม่มีลูกศรวิ่งเลนเดียว
อ๋อเหรอวันเววันเว พี่พี่อ๋อก็ตลาดนะ
เนี่ย
ตลาด
ตลาดสดนะครับ
ตลาดสด ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปไปตรงนี้เหรอครับ
ผมเลี้ยวได้เลยไหมอ๋อเลี้ยวเข้านู้นเปล่า
อ๋อ ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ได้เหรอ
อ๋อ โอเคครับ
ไม่เห็นรถสักคัน
ไปเลยไปเลย ระวังระวังรถ
ไอ้เหี้ย
ฝนก็จะตก
เฮ้ยขากลับกลับถูกไหมเนี่ย
อ้าวไง ไม่เป็นไร กลับถูกอยู่แล้วเราก็กลับทางเดิม
เหี้ยอะไรเนี่ย
ขากลับก็กลับทางเดิมดิ หรือไม่ก็ให้พวกนั้นแชร์โลมาให้
ทางไหนต่อ
ทางนี้นี่ ใช่ไหม ตลาด ตลาด
ตลาดไปทางไหนครับ
ตลาดครับ
ตลาด
ตรงตรง
ตลาดที่เขาซื้อผักซื้ออะไรอ่ะ
ตลาดสด
ทางนี้ใช่ไหม
ตรงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ทางนี้ใช่ป่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ไม่มันดีว่ะ ถ่ายถ่ายรูปไหม
อาจ
โอ้ยขับผิดทางโทษที
ขับผิดทางโทษโทษ
ติดฝั่งซ้ายว่ะ
เราต้องเราต้องอยู่ฝั่งขวา
เฮ้ยเราวันเวหรือ เขาเขาเขาขับผิดว่ะ
ที่จอดรถพี่ก็จอดสิเนี่ยจอดจอดเหมือนพวกเขาเนี่ย ก็เขาจอดตรงไหนได้แล้วก็จอดตรงนั้นแหละ นี่ไงเขาจอดเขาจอดตรงนี้ได้แล้วก็จอดตรงนี้ดิ
จอดนะ
เออจอดจอดได้เหมือนกัน
จะจอดหรือเดิน
ก็จอดที่ก็จอดเหมือนเขาอ่ะ วัตนิ้วลาว วิดีโอ นิ่งไม่เอาอ่ะ
มีขายเสื้อด้วยนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ใครบอกอยากกิน
แกบอกว่าเอาต้มจืดเนี่ย
เป็นของเรา
คู่ละสองสองหมื่น คู่ละหมื่นกระเป๋าคู่ละสี่หมื่น
เข้าใจ
บายหยังก่อน
ไปหกสอง
บาย บายหกสองเนาะ
ไอ้เปาหยังก่อน
บายหกสองของเราเนี่ยมี
ราคา
ลดราคาอีก
ราคาสี่แสนเก้า
ราคาตะกี้ปกติในล้านสี่แสนห้าสิบ เดี๋ยวนี้ล้านสองแสน
เก้าสิบ
เก้าสิบ
ไอ้บอกว่ากันจะเข้าใจกว่าเขาเขาได้ยินแหน่
เออเดี๋ยวเราเรา ฟังเสียงเขาบอกแหน่มันจะได้
จะว่าแห้งกว่าขนาดสี่แสนเก้าสิบลง ลงสองแสนแปดสิบมาสองแสนห้าเก้าสิบ มีเงินแถมฟรีขนาดสองแสนเกตทางโทรศัพท์ไม่ได้เก้าสิบพันเกตไม่บอก
มันอยากเป็นแบบไหนเอาพูดไปเจียก่อนพาไปตรวจเบิ่งก่อน
ไม่ได้เก้าสิบพันเกตยังมีของแถมให้อีก